จักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้ว ยี่ห้อ ATOMIC รุ่น AT-40 จากรุ่นนี้จะมีระบบเย็บอัตโนมัติ 2 สปีด มาพร้อมกับลวดลายการเย็บที่มีให้เลือกมากกว่า 40 ลาย ไม่ว่าจะเย็บตรง เย็บซิกแซก ทำรังกระดุม ติดกระดุม ในส่วนของคุณสมบัติของจักรรุ่นนี้จะสามารถเย็บผ้าบาง ผ้าทั่วไป และผ้าหนาได้แบบสบายๆ และสามารถเย็บผ้ายีนได้หนาถึง 3 ชั้น และระบบเย็บอัตโนมัติที่จะสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเหยียบแป้น พร้อมกับสามารถปรับความเร็วได้ถึง 2 สปีด และแถมฟรีฐานเสริมจักรที่สามารถปรับการใช้งานได้ 2 รูปแบบ แบบแรกจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเย็บของจักรให้มากขึ้น และแบบที่ 2 จะช่วยเสริมฐานจักรให้สามารถเย็บชิ้นงานที่เป็นรูปทรงกระบอกได้ เช่น เย็บแขนเสื้อและเย็บขากางเกงครับ พร้อมกับไฟ LED ส่องสว่างที่บริเวณเข็ม ชุดใบมีดสำหรับตัดด้าย ตัวปรับความตึงหย่อนของด้าย ปุ่มย้ำถอยหลังเพื่อเพิ่มความแน่นของฝีเข็ม และที่กอกระสวยอัตโนมัติ พร้อมกับการทำรังกระดุมเพียง 4 ขั้นตอนครับ อุปกรณ์ที่ให้มาพร้อมกับจักรกระเป๋าหิ้วรุ่นนี้ครับ วิธีการใช้งานของจักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้วรุ่นนี้ครับ วิธีการร้อยด้าย ก่อนเริ่มให้นำฝาครอบสีดำออกก่อน โดยให้ทำการเลื่อนไปทางซ้าย จากนั้นให้หมุนวงล้อจักรเพื่อให้คันกระตุกด้ายขึ้นด้านบน ต่อมาเสียบหลอดด้ายเข้าที่หลักด้าย จากนั้นทำตามลูกศรการร้อยด้าย เริ่มที่ 1 นำปลายด้ายลอดผ่านรู ตามด้วย 2 3 4 นำปลายด้ายผ่านเข้าคันกระตุกด้าย 5 นำด้ายเกี่ยวกับตะขอเกี่ยวด้าย และสุดท้ายให้นำด้ายคล้องหน้าเข็ม แล้วทำการสนเข็มครับ วิธีการกรอกระสวย เสียบหลอดด้ายเข้าที่หลักด้าย นำปลายด้ายวนผ่านเข้าร่องชิง จากนั้นนำปลายด้ายร้อยเข้าที่กระสวย แล้วนำกระสวยใส่เข้าที่กอกระสวย จากนั้นให้ทำการเหยียบมอเตอร์ เครื่องจะทำการกอกระสวยอัตโนมัติ เมื่อกอได้ตามที่ต้องการแล้ว ให้หยุด แล้วนำกระสวยออกครับ วิธีการร้อยด้ายล่าง ก่อนเริ่มให้ทำการเปิดฝาที่ใส่กระสวยออกก่อน จากนั้นนำกระสวยใส่ลงไป โดยให้ปลายด้ายนั้นวนตามเข็มนาฬิกา จากนั้นให้ทำการหมุนวงล้อจักรเข้าหาตัว จะเป็นการร้อยด้ายล่างขึ้นมาครับ วิธีการเปลี่ยนเข็ม จับเข็มไว้ แล้วคลายน็อตที่อยู่ทางด้านขวาของเข็ม จากนั้นนำเข็มออก แล้วนำเข็มที่จะเปลี่ยนใส่กลับเข้าที่เดิม จับเข็มไว้ แล้วขันน็อตเข้าให้แน่น พอตึงมือครับ วิธีการปรับความตึงด้าย โดยการปรับความตึงด้ายนั้น สามารถปรับได้ 9 ระดับ โดยการปรับความตึงด้ายจะขึ้นอยู่กับด้ายและเนื้อผ้า ว่าต้องการความตึงที่มาก น้อย ไม่เท่ากัน การปรับความตึงที่น้อยเกินไป จะทำให้เกิดด้ายงอก และการปรับที่ตึงเกินไป อาจทำให้ด้ายขาด วิธีการเลือกลวดลาย ให้ผู้ใช้เลือกลวดลายตามที่ต้องการ จากนั้นเลื่อนหมวดหมู่อักษร แล้วตามด้วยหมุนหาหมายเลขลวดลายตามที่เลือกไว้ แล้วทำการเริ่มเย็บได้เลยครับ วิธีการเย็บรังกระดุม ขั้นตอนที่ 1 ให้เลือกลวดลายไปที่ C7 การเย็บจะอยู่ทางด้านซ้าย เข็มจะวิ่งจากบนลงล่าง ขั้นตอนที่ 2 ให้เลือกลวดลายไปที่ D9 จะเป็นการเย็บปิดท้ายรังกระดุม ขั้นตอนที่ 3 เลือกไปที่ลวดลาย C7 อีกครั้ง จากนั้นให้หมุนชิ้นงานเพื่อให้เข็มนั้นวิ่งจากบนลงล่าง ขั้นตอนที่ 4 ให้ทำการหมุนเลือกลวดลายกลับไปที่ D9 เพื่อให้เย็บปิดหัวรังกระดุมครับ